ดูนะ
โอ้ โหดู ปลานิลครับโอ้โหเบลเลอร์เลยอ่ะ เมนูยายครับ นี่ครับโอ้โห สวยงามน่ากินมากๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกับผมช่างณเดชน์และพรานมิตรนะครับวันนี้มากัน2คนเนาะแม็กติดงานนะครับ วันนี้เนี่ยเราตั้งใจมาทำคลิปทอดแห ออกทอดแหงมหอย แล้วก็เล่นน้ำกันนะวันนี้ตอนลงตอนแรกเนี่ยฝนถล่ม ตอนมาเนี่ยยังไม่ตกนะ แล้วพอ ขยับจะทอดกันเนี่ยฝนถล่มอยู่ไม่ติดเลยครับก็เลย ออกทอดเก็บโทรศัพท์เก็บ อะไรเรียบร้อยก็ออกทอดกันมาเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้อะไรแล้วบ้าง จะหมานมากหมานน้อยเนี่ยตามไปดูด้วยกันนะ <laughs> เดี๋ยวพานมิตรจัดให้นะครับคลิปนี้ มาดูนะ เพิ่งเริ่มจะถ่ายได้นะครับโอ้ยมืดฟ้ามัวดินไปหมด ก็มีพวกปลาซ่าเนาะปลาตะกับปลาฉลาดและก็ปลากระสูบนะครับ ดูปากนี้นะครับ พานมิตรบอกให้ลงไปนะกำลังไล่กดตีนอยู่ครับมีของดีอะไร เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะ บอกว่าใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่ไหม ใหญ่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  ดูครับหมันวันนี้ ทอดแห งมปลางมหอยกันนะครับวันนี้เล่นน้ำเนาะ เดี๋ยวกดตีนแล้ว งมก่อนครับ เจอยังโดนตัวยัง
จับแล้ว
จับแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน
โอ้
ดู
ดูนะ
โอ้ ดู ปลานิลครับโอ้โหเบลเลอร์เลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมเหยียบแหครับเดี๋ยวแหขาด โอ้ใหญ่ใช้ได้ครับตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวเอาขึ้นบกก่อน เอาเดี๋ยวเอาทั้งแหหรือเอายังไง
เอาทั้งแห
แล้วขอบไปทั้งแหเลยนะ นี่ครับ หาอยู่หากินแบบวิถีพื้นบ้านนะครับวันนี้ มัน ที่เนี่ยมันเป็นขี้เลนพุนะครับเดินยากนิดนึง เดี๋ยว พานมิตรลากแหขึ้นบกแล้วครับ <laughs> ตัวเดียวพอนะไม่สนเลยไหมว่าจะมีอีกหรือเปล่า <laughs> ดูครับมาแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆครับตัวนี้ ลาก <laughs> ขึ้นมาทั้งปากเลยเนี่ยขึ้นบกไปโน่นตรงนู้น ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่านะไม่สนละตัวเดียวนี่ลากแหก่อนเลย เอา นี่ครับ โอ้นานแล้วนะเราไม่ได้ปลานิลตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ วันนี้นี่ส่วนใหญ่ที่เราได้ก็จะเป็นกลางคืนและส่วนใหญ่ด้วยนะ วันนี้นี่จัดกลางวันเลยครับหมานเลยนี่โอ้โห สุดๆเลยครับ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว โอ้ จับนะอู้ยน่าจะมีไซส์เป็นกิโลอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวยังไปดูกันต่อเนื่องนะครับไปดูกันเรื่อยๆ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วครับ <laughs> ก็เนี่ยนะ การถ่ายทำคลิปของเราก็อนาถาหน่อยเนาะเพราะว่าถ้ากระเป๋าเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมอะไรมาใส่เนี่ยถ้าเกิดมา ที่เป็นหมายเนี่ยถ้าฝนตกเปียกหมดนะ วิธีที่เราจะแก้ได้ก็คือ พกถุงมาด้วยครับ <laughs> เปียกหมดเลยถุง เราเวลาฝนตกเนี่ยเราก็เอากระเป๋าใส่ถุงแล้วเราก็มัดปากไว้นะครับ นี่ แล้วก็พานมิตรอยู่นู่นฮะ ไปหาหมายหาแหล่งต่อละ ในพานก็เดินเล็งหมายอยู่ไกลๆนู้นนะฮะ บรรยากาศเนี่ยก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นมืออ่างเนาะ ที่พานมิตรเขาเล็งเนี่ยเขาจะเล็ง ไอ้ตรงจุดที่มันมีไพน้ำเนี่ยขึ้นเป็นกลุ่มขาวๆอะครับมันจะเป็นพวกฝูงปลานิลน่ะมันกำลังหากินอยู่ครับมันจะขึ้นเป็นไพผุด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  แล้วถ้าจังหวะดีเนี่ยเขาก็จะทอดใส่ครับ อย่างตัวเมื่อกี้น่ะ ตัวใหญ่น่ะ เห็นชัดเลยฮะขึ้นเป็นไพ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 แห่ทอดโคมเดียวอยู่เลยครับ พานมิตรบอกมีโดนนะครับ อยู่ไกลหน่อยนะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ลงไปด้วยนะเพราะว่าต้องเวลาเรา ไปหาหมายเนี่ยมันต้องค่อยๆย่องเดินนะ ปลาจะได้ไม่ตื่นครับผมก็จะอยู่ฝั่งเนี้ย ให้พานมิตรเขาเดินเลาะหา จุดที่จะทอดไปเรื่อยครับ เห็นบอกว่าโดนอยู่ฮะเดี๋ยวมาดูนะ ดูด้วยกันครับเดินข้ามน้ำมาละ ครับ นี่นะสังเกตว่าจุดที่มีไพขึ้นแล้วก็ทอดนะครับ นี่ ตัวไม่โตครับแต่ก็ใช้ได้แล้วนะนี่ ไซส์กำลังครับ มีกี่ตัว
สองตัวไง
อ๋อนี่ตะกับนะครับปากนี้ แล้วก็
ทางว่ามีตัว
อ๋อนี่ โอ้โดนสองตัวครับปลานิลนี่ แหมหมานครับ ก็จัดต่อเนื่องอันนี้ตัวนี้ตะกับใหญ่อุ้ย ตำ เงี่ยงคมมากครับ จากโดนปลานิลใหญ่มาตวงแล้วก็ จัดตามตูดมาติดๆเลยครับนี่อย่างนี้นี่ไซส์ทำเหยื่อชะโดได้ฮะ แล้วก็จะทอดกินก็ได้ครับผม แล้วแต่ถนัดนะ ถือว่าหาอยู่หากินแบบวิถีพื้นบ้านกันครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูอีกนะเล่นน้ำกันด้วยครับวันนี้เราจะเล่นน้ำงมหอยกันด้วยเนาะมางมหอยจูบนะครับหรือว่าหอยขม ได้ไม้ใหม่เตรียมขึ้นลำอีกแล้วครับ ทอดสาวทอดสาวอยู่เนี่ยนะ ถ้าโดนปลาใหญ่ๆดึงเนี่ยแล้วค่อยงมนะครับ ถ้าเป็นกระตุกเล็กๆเนี่ยไม่ใหญ่โอ้ยขึ้นอยู่นู่น นู่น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 ทันไหม ไปครับ ฉิวเฉียดฉิวเฉียด ได้ลุ้นอยู่ครับ เอาเล่นน้ำนะครับ <laughs> ตรงนี้ลึกนะ นายพรานบอกกระตุกเยอะนะครับปากนี้ จะได้ปลาอะไรบ้าง นายพรานบอกโดนปลาหรือโดนไม้ครับนี่ไผ่ขึ้นมาบด
โอ้ยซ่าซ่า
โอ้นู่นนู่น โอ้หลายตัวนะ โอ้เยอะอยู่ครับ อ๋อ
เอา
ปลาซ่าล้วนๆเลย นี่ โอ้ นี่ครับปลาซ่าหรือปลาขี้ขมนะ ทอดมันเด็ดมากนะครับปลาขี้ขมเนี่ย ทอดมันหรือทำลาบแกงสับแบบนี้ครับเพราะว่ากั้งมันเยอะ ต้องเป็นเมนูที่ ใช้สับหรือไม่ก็ทอดกรอบไปเลยครับ ปากนี้โดนเกือบ10 ตัวนะกระโดดมาหาย แต่ก
ปิ้ว
ลับน้อย โอเค ปากนี้หมานอยู่ฮะ เห็นไหมเป็นคอกน่าจะเป็นคอกปลาช่อนนะครับ คอกใหญ่เลยฮะดู ก็แล้วก็ปล่อยมันไปนะไม่ได้ไปหว่านครอบมันนะ ถือว่าให้มันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากันฮะ คอกใหญ่มาก ได้ตัวเดียวครับปากนี้ โอเค ทอดแหก็พอแล้วนะเท่านี้ก็วางแหแล้วครับเดี๋ยวจะงมหอยกันสักแป๊บ ไปครับ โอ้ทิ้งตัว ตรงนี้ตื้นอกกระแทก มางมหอยกันนะ โอ้โห กลัวอกกระแทกนะ <laughs> มางมหอยกันครับ ภารกิจงมหอยเนี่ย ที่ต้องทำเพราะอะไรฮะ ยายใช้ครับ <laughs> ความจริงอยากมาหาป้าอย่างเดียวนะ แต่ว่ายายบอกว่างมหอยไหมหน่อยอยากกินหอย <laughs> เป็นภารกิจจำเป็นฮะ ก็กลับมากันแล้วนะครับ กับการ ออกทอดแหหา กับข้าววันนี้นะ ก็ได้เป็นมื้อนะครับนี่ ปลากระสูบสายสวยๆครับปลานิลเนาะตัวเล็ก นี่กับปลา ตองนะครับปลาฉลาดแล้วก็ ปลากับใหญ่ๆอย่างนี้นะแล้วก็เซอร์ไพรส์เจ้านี่มาตวงครับนี่ ปลานิลโอ้โหเป็นกิโลครับตัวนี้ ก็เดี๋ยว จะจัดเมนูอะไรเนี่ยก็รอติดตามเนาะ เดี๋ยว ตัดไปที่เมนูพื้นบ้านนะครับ ตัดมาที่ ครัวพื้นบ้านนะช่วง cooking ของเราวันนี้นะครับก็ ให้ยายโชว์ฝีมือนะวันนี้เราจะทำปลานิลเป็น ปลานิลนึ่งนะครับนึ่งแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเนาะ ก็นึ่งเตาถ่านแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็นสูตรของยายนะยายโชว์ฝีมือนะวันนี้ หม้อยายจะดำหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวขอดูสูตรยายหน่อยนะ สูตรนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับเพิ่งตั้งยังไม่ทัน สุกหรอกครับนี่โอ้ เพิ่งเคยเห็นยายทำสูตรนี้นะ โอ้ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับนี่โอ้สวยมากๆเลยอ่ะ ก็ยายบอกว่า เครื่องนึ่งเนี่ยมี หอมกระเทียมนะครับมีขิง แล้วก็มีพริกแห้ง แล้วที่แปลกคือยายใส่หมูบดไปหน่อยด้วยครับนี่ ขิง หอมกระเทียมพริกแห้ง แล้วก็หมูบดนะแล้วก็มี ผักชี ผักชีใบเลื่อยครับ แล้วจะปรุงรสมาเลยยายบอกว่าใส่ น้ำปลาซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำส้มนิดหน่อย เสร็จแล้วก็รสดีด้วยครับแค่นี้จริงๆแล้วก็ปรุงมาแบบนี้ก็คือจะนึ่งให้สุกแบบนี้เลยครับไม่ปรุงเพิ่มแล้ว ผมก็แปลกใจไม่เคยเห็นสูตรนี้ของยายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันว่าตอนสุกมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะแล้วก็อร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนปิดฝามาดูนิดนึงหม้อนึ่งยาย ยายจะมีตะแกรงรองตูดหม้ออยู่นะครับในหม้อน่ะให้มันพ้นน้ำมาเนาะแล้วก็เอาหม้อนี้ไปตั้งนะก็ อะแดปเป็นหม้อนึ่งนะปกติจะเวลานึ่งจะใช้เป็นซึ้งนะครับ แต่นี้ซึ้งที่บ้านเนี่ยไม่มี <laughs> ก็ใช้หม้อแบบนี้แทนนะสูตรยายครับ ปิดฝาครับเดี๋ยวรอตอนสุก ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับยายบอกก็ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ปลานึ่งนะเมนูยายครับ นี่ครับโอ้โห สวยงามน่ากินมากๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะเดี๋ยว มาชิมเป็น มื้อเย็นกันนะครับนี่นะครับเต็มๆนะยกลงจากเตาแล้วนะครับ ก็ลูกชายจัดไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะเพราะว่าผมก็ไม่เคยลองสูตรยายสูตรนี้เหมือนกันนะครับ ขอแบบติดหมูบดหน่อยๆน่าจะเด็ดที่หมูบดเนี่ยครับ แล้วก็ ขออนุญาตตักในหม้อเลยนะ สักคำหนึ่งครับลองก่อนเลย กลิ่นหอมมากๆครับ ก็ กลิ่นเนี่ยจะคล้ายๆกับ นึ่งขิงนึ่งซีอิ๊วอะครับ โอ้ย สดชื่นครับเยี่ยม สูตรยายนี่อร่อยมากครับผม ก็วันนี้ไม่มีใครว่างเลยนะครับข้าวเย็นก็แยกกันกินเนาะผมก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับกับข้าวเปล่ามาฮะกินข้าวเย็นด้วยกัน ปลานึ่งสูตรยายนะครับ ต้องให้ยายทำบ่อยๆแล้วครับอร่อยมากๆอร่อยจริงๆครับ กับข้าวพื้นบ้านเนี่ยปลานิลตัวใหญ่ที่เราไปได้กันมาเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้เนาะสวัสดีครับ มาฮะ กินข้าวเย็นด้วยกันอร่อยมาก